สวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ชี้เป้าฟุตบอลเด่นประจำวันกับโค้ชซันคัดตัวแพงซึ่งเราจะเจอกันในช่องทางนี้นะครับทุกวันเลยนะครับก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวฝากบอลดีๆคัดตัวแพงแถวบนสุดมาแล้วที่ตรงนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขอฝากกลุ่ม VIP ของเรานะครับซึ่งมีคู่ทีเด็ด VIP จัดจำแจมให้สมาชิกทุกวันนะครับมีการนำเล่นบอลสดในนั้นสามารถพาสมาชิกเนี่ยบวกได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนมีการพูดคุยในนั้นนะครับขอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นอย่าพลาดเลยกับกลุ่ม VIP ของเราครับวันนี้วันพุธที่7พฤษภาคมนะครับก็คัด ตัวดีๆมา7คู่นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบตัดเชือก นัด2แล้วนะครับระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับอาร์เซนอลนะครับในเวลาตี 2ซาอุดิโปรลีกนะครับมี3คู่ด้วยกันอัลราเอ็ดพบอัลฮิลานเวลา 5 ทุ่ม 15 อัลอาลีพบอัลทาวูนเวลา 5 ทุ่ม 25 แล้วก็อัลนาเซอร์พบอัลอิติฮัดเวลาตี 1มีเดนมาร์กครับนะครับคิวซิลเคบอกพบกับบรอนบี้เวลา 5 ทุ่มครึ่งแล้วก็โคปาลิเบอร์ตาดอเรสในช่วงเช้านะครับบาเอียพบนาซิอองนาวตี 5ยูนิเวอร์ซิดัตเดชิลีพบเอสตูเดนเตสเวลา 7 โมง เริ่มที่เกมชี้ขาดระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับอาร์เซนอลนะครับในช่วงเวลาตี 2ตรง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัด2นะครับหลังจากที่คู่นี้เสมอไม่ใช่ เปแอสเชนะครับเป็นฝ่ายบุกชนะได้ถึงเอมิเรตส์สเตเดียม1-0นะครับในช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนสถานการณ์ในลีกของ2ฝั่งนะครับเปแอสเชเนี่ยปิดบัญชีครองแชมป์ลีกเอิงซีซั่นนี้ไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับช่วงหลังๆนี้ก็ปล่อยผ่านตลอดนะครับเกมลีกของพวกเขาในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยอยู่ในข่ายที่เสียวๆเหมือนกันนะครับว่าจะโดน เขี่ยตกอันดับที่2เพราะแม้จะยืนในตำแหน่งนี้มาอย่างยาวนานนะครับแต่ว่ากำลังโดนทีม ที่ตามมานะครับไล่มาแบบบี้เลยนะครับแมนซิตี้นิวคาสเซิล เชลซีพวกนี้ไล่หลังอาร์เซนอลไปลงแบบไม่กี่แต้มเท่านั้นเองนะครับในส่วนของ ผลงาน5นัดหลังสุดนะครับก็ ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแพ้2โดยที่เป็นการแพ้ในลีกเอิงเนี่ย2นัดติดแล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยครองแชมป์ไปก่อนแล้วก็ปล่อยทิ้งนะครับโปรแกรมที่เหลือเตะแบบไม่ซีเรียสเกมล่าสุดเนี่ยส่งสำรองลงแบบยกชุดเลยนะครับแพ้ต่อสตราสบูร์ก1-2ฝั่งอาร์เซนอลนี่ก็แม้ว่าเกมล่าสุดนะครับจะ ไม่ได้ปรับทัพแทบไม่ได้ปรับทัพอะไรเลยนะครับยังคงเน้นส่งตัวหลักลงสนามแต่ก็แพ้บอร์นมัธนะครับคาบ้าน1-2ส่งผลให้พวกเขาไม่ชนะใครมา3เกมหลังสุดนั่นเอง ผลงานการเจอกันของคู่นี้ครับเปแอสเชกับอาร์เซนอล ก่อนหน้านี้เนี่ยอาร์เซนอลเคยมีสถิติที่ดีนะครับในการที่ ชนะเปแอสเช2นัดแล้วก็เสมอ2นัดนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอาร์เซนอลก็แพ้ต่อเปแอสเชคาบ้านไป0-1ทำให้เกมนี้ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากต้องกลับมาชนะให้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ รายชื่อตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยอาร์เซนอลก็เยอะกว่าอย่างชัดเจน เพราะว่าหลุยส์เอนริเก้นะครับขาดแค่เพรสเนลคิมเพมเบ้ กองหลังตัวสำรองนะครับที่ไม่ได้มีผลอะไรต่อการจัดทัพในขณะที่มิเกลเตต้าเนี่ยยังคงขาดเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกาเบรียลมากัลเยสกาเบรียลเชซุส จอร์จินโยยูเรียนทิมเบอร์ไคฮาเวสริคาโดคาลาฟิออรีทาเคฮิโร่โทมิยาสุแล้วก็กัปตันทีมนะครับกองกลางกัปตันทีมมาตินโอเดกาด ก็ดูจะมีปัญหาบาดเจ็บเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเข้าข่ายต้องเช็คฟิตไม่แน่ไม่นอนว่าจะลงสนามได้ ดังนั้นนะครับการจัด line up ของปารีสแซงต์แชร์แมงจะเรียกบรรดาตัวหลักนะครับที่ได้พักเนี่ยกลับคืนทีมแบบครบถ้วนเลยนะครับรวมไปถึงอุสมันเดมเบเล่ที่คาดว่าจะกลับมาลงตัวจริงได้อีกครั้งเหมือนกันนะครับหลังจากที่เจ็บไปในเกม ที่กรุงลอนดอนโดยที่จะลงสนามนะครับยืนหน้าเป้าเคียงข้างกับควิชาควารัสเคเลีย แล้วก็เดซิเร่ดูเอส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยมาแทบจะเดิมๆเลยครับระบบ 4-3-3 line up เนี่ยอาจจะแทบไม่ได้เปลี่ยนเลยด้วยจากเกมที่แพ้บอร์นมัธ แนวรุกเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่เลอันโดทรอสซาแล้วก็บูกาโยซาก้านะครับตัวที่อาจจะสอดแทรกก็อาจจะมีแค่มิเกลเมริโนที่น่าจะได้ลงตัวจริงตรงหน้าเป้าอะไรอย่างนั้นนะครับ แฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยให้เบสเชเป็นต่ออยู่ที่ 0.5 ก็บังคับชนะนะครับแม้ว่าจะเป็น rate ที่ค่อนข้าง วัดใจหน่อยนะครับเพราะว่าเปเชเนี่ยสามารถที่จะดึงเสมอเพื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ แต่ว่าเมื่อเทียบกับหลายๆสัดส่วนแล้วนะครับโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลที่แม้ว่าเกมแรกที่กรุงลอนดอนจะทำได้ดีนะครับในการที่ จัดการกับเปเชเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายก็แพ้เกมนี้ต้องออกไปเล่นเป็นทีมเยือนก็ดูว่าเปเชค่อนข้างที่จะเหนือกว่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของสภาพทีมเมื่อบวกกับเรื่องของ ฟอร์มการเล่นแล้วก็ทำให้มีโอกาส ชัดเจนนะครับที่เปเชจะชนะย้ำไป นะครับ โค้ชเชื่อว่าเกมนี้น่าจะยิงกันสูงนะครับ ยิงกันถล่มทลายค่อนข้างพอสมควรสุดท้ายน่าจะเป็นเปเชที่ชนะย้ำได้ให้ที่สกอร์3-2ไปเลยนะครับยิงกันสนุกสนานสกอร์สูง มาที่เซตบอลซาอุนะครับโปรลีกซาอุซึ่งเป็น เกมกลางสัปดาห์นะครับหลายๆทีมลงเล่นเป็นนัดที่30เกมระหว่างอัลราเอ็ดกับอัลฮิลาลในเวลา 5:15 น.ผลงานช่วงหลังๆของคู่นี้นะครับแตกต่างกันชัดเจนเพราะว่าอัลราเอ็ดเนี่ย เป็นทีมบ๊วยของตารางนะครับ จ่อที่จะตกชั้นอยู่เต็มทีในขณะที่อัลฮิลาลเนี่ย เป็นรองจ่าฝูงตามหลังจ่าฝูงครับอัลอิตติฮัดอยู่ที่6คะแนนด้วยกัน ผลงาน5นัดหลังสุดนะครับอัลราเอ็ดเนี่ยแพ้ถึง4จาก5นัดหลังมีชนะแค่เกมเดียวแทรกมานะครับโดยที่นัดล่าสุดบุกไปแพ้อัลทาวอน3-4ส่วนทางด้านของอัลฮิลาลเนี่ยก่อนหน้านี้ไปเล่น AFC Champions League Elite มาแล้วก็แพ้ต่ออัลอาลีนะครับ1-3เพียงแต่ว่าถ้าเฉพาะใน เกมลีกแล้วนะครับก็อัลฮิลาลช่วงหลังก็ เสมอ2นะครับชนะ2แพ้1ในช่วงระยะ5นัดหลังของเกมลีก ส่วน Head to Head นะครับผลงานการเจอกันของคู่นี้เนี่ยถือว่าอัลฮิลาลเนี่ย ข่มอยู่แบบเกือบๆจะ 100% เลยทีเดียวนะครับจาก21นัดหลังสุดที่เจอกันอัลฮิลาลเป็นฝ่ายชนะได้18เสมอ3อัลราเอ็ดไม่เคยชนะอัลฮิลาลมาได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็การเจอกันในช่วง4นัดหลังก็เป็นอัลฮิลาลที่ชนะได้ทั้งหมดด้วยล่าสุดมาช่วงปลายปีที่ผ่านมาอัลฮิลาลชนะ3-2 สภาพความพร้อมสภาพทีมในวันนี้อัลราเอ็ดขาด2รายโมฮัมเหม็ดฟูแซกับซากาเรียอัลฮอซาวีส่วนอัลฮิลาลสามารถใช้ทีมที่ดีที่สุดได้นะครับเพราะว่าไม่มีตัวที่บาดเจ็บหรือตัวติดโทษแบนอะไรเลยอัลทาวูนะครับจะมาในระบบ อัลราเอ็ดครับอัลราเอ็ดขออภัยอัลราเอ็ดจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับซึ่งน่าจะเป็นทีมจากนัดล่าสุดไม่น่าที่จะเปลี่ยนอะไร แนวรุกเนี่ยจะมีพวกยูซรีบูซ็อกนะครับคาริมเอลเบคาอุยแล้วก็อาเมียซายุต ฟากอัลฮิลาลนะครับในการทำทีมของจอร์จเชซุสใช้ระบบ 4-2-3-1 ซูเปอร์สตาร์ที่เคยค้าแข้งในยุโรปเนี่ยเพียบไปหมดเลยนะครับตั้งแต่คาริดูคูลิบาลีรูเบนเนเวสเซอร์เกมิลินโควิชซาวิชนะครับเมาคอม แล้วก็หน้าเป้าอย่างอเล็กซานดรามิโตรวิช แฮนดิแคปเปิดให้อัลฮิลาลต่อแบบสูงลิบลิ่วเลยนะครับ 2.0 แต่ก็คู่นี้นะครับอย่างที่รายงานเรื่องของ Head to Head ให้ทราบ อัลฮิลาลไม่เคยแพ้ อัลราเอ็ดมาก่อนนะครับแม้กระทั่งผลเสมอยังแทบจะไม่มีเลยนะครับเพราะนั้นอัลฮิลาลเนี่ยเป็นต่อเยอะแน่อยู่แล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งว่าไปดูในเรื่องของอันดับตารางณตอนนี้อัลฮิลาลเนี่ยเป็นรองจ่าฝูง แล้วก็อัลราเอ็ดเนี่ยเป็นบ๊วยนะครับเรียกว่าตกชั้นไปครึ่งค่อนตัวก็อาจจะได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอัลฮิลาลผ่านได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็น่าที่จะ ยิงทะลุ เรทราคาที่เปิดมา 2.0 ได้ด้วยนะครับมองว่ามีสิทธิ์ที่จะขึ้นถึง 4 หรือ 5 ได้เลยนะครับ ให้ที่สกอร์สัก อัลฮิลาลบุกชนะ 4-1 นะครับสกอร์สูงลุยได้เลยนะครับคู่นี้ อัลอาลีกับอัลทาวอนนะครับลงเล่นเวลา 5:25 อัลอาลีเป็นแชมป์ของ FC Champions League E-League มานะครับในช่วง ไม่กี่วันที่ผ่านมาในขณะที่ ในลีกเนี่ยอัลอาลีเป็นอันดับ 5 ของตารางถือว่าไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ในขณะที่อัลทาวอนเป็นอันดับ 8 นะครับในตอนนี้ แม้ว่าอันดับของอัลอาลีในลีกเนี่ยจะไม่ได้สวยนักนะครับยืนที่ 5 แต่ว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลังของพวกเขาถือว่า 100% ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเพราะว่าเดินหน้าชนะคู่แข่งในทุกรายการมา 6 นัด ติดต่อกันแล้วนะครับ3นัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะใน AFC Champions League Elite นะครับชนะบุรีรัมย์ชนะ อัลอาลีเพื่อนร่วมลีกแล้วก็ชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ในนัดชิงชนะเลิศ 2-0 ที่ทำให้พวกเขาเป็นแชมป์ AFC Champions League Elite ในซีซั่นนี้นะครับในขณะที่อัลทาวอนนะครับก็ตามประสาทีมกลางตารางที่ก็มี สลับเสมอสลับแพ้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าเกมล่าสุดก็ชนะทีมบ๊วยได้นะครับอัลราเอ็ด4-3 ส่วน Head to Head ของคู่นี้ถือว่าอัลอาลีก็เหลื่อมอยู่แค่เล็กๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นฝ่ายชนะมาได้2นัดติดแต่ว่า เกมล่าสุดก็ชนะด้วยนะครับในการชนะ4-2 ที่บ้านของอัลทาวอนเมื่อช่วงปลายปี นัดนี้ถือว่าต่างฝ่ายต่างขาด3รายด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าอัลอาลีเนี่ยอยู่ในข่ายต้องเช็คฟิต ทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นฟรองก์เกซิเย่ซาอัดบาโลเบตแล้วก็กาเลโนนะครับในขณะที่อัลทาวอนเนี่ยขาด3คือ อันอัลซาลาลูลีมาริซอนและก็ราคานอัลทูไลฮี การจัดทัพของอัลอาลีจะใช้ระบบ 4-2-3-1 แนวรุกเนี่ยเป็นไอวานโทนี่นะครับที่ยืนนำหน้าเป้าแล้วก็มีโรเบโตฟิมิโนกับริยาดมาเรส รวมไปถึงอีกคนหนึ่งซึ่ง อาจจะเป็นกาเลโนนะครับที่ลงต่อเนื่องถ้าผ่านความฟิตเช่นเดียวกับแดนกลางถ้าฟรองเกซิเย่ ฟิตลงเล่นก็จะเป็นตัวจริงต่อเนื่องแต่ว่าถ้าไม่พร้อมก็จะเป็นกาเบรียล เวก้านะครับที่ลงแทนส่วนฝั่งของอัลทาวอนนะครับไม่น่าจะมีการเปลี่ยนอะไรจากนัดล่าสุดซึ่งชนะมาใช้ระบบ 4-5-1 กองหน้าตัวเป้าเป็นรายเดียวคือโรเชอร์มาติเนส อัลอาลีมีแฮนดิแคปแต้มต่อค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับที่ 1.5 แต่ก็ลุยได้เลยนะครับพี่ๆเพราะว่าอัลอาลีเนี่ยกำลัง คึกกำลังร้อนแรงจากการเป็นแชมป์ทวีปเอเชียมา ซึ่งพวกเขาก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานในลีกก็ดีด้วยแม้ว่าอันดับจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็ตามนะครับพวกเขาชนะมา6เกมซ้อนแล้วเกมนี้เจอกับอัลทาวอนในบ้านตัวเองก็ไม่น่าที่จะเป็นปัญหา อะไรอัลอาลีน่าจะ ยิงได้ทะลุกำแพงนะครับส่วนตัวให้ที่3-0อัลอาลีชนะลุยได้เลยนะครับแล้วก็สกอร์สูงด้วย ถัดมาถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันของซาอุดิโปรลีกในคืนนี้นะครับเวลา 1:00 ตรงคู่ระหว่างอัลนัสเซอร์ของคริสเตียโนโรนัลโดกับอัลอิติฮัดจ่าฝูงของคาริมเบนเซม่าอัลอิติฮัดเป็นอันดับ1ในตอนนี้นะครับยืนนำจ่าฝูงอยู่มี68คะแนนหลังจากผ่านไป29นัดส่วนอัลนัสเซอร์ มี60แต้มนะครับอยู่อันดับ3ก็ตามหลังอัลอิติฮัดอยู่8คะแนนด้วยกันถือว่า ต้องลุ้นเหนื่อยทีเดียวสำหรับการเบียดแย่งแชมป์ในซีซั่นนี้ ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดนะครับอัลนาเซอร์เนี่ยพลาดท่าแพ้ต่อคาวาซากิฟรอนตาเล่อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ2-3 ในรอบตัดเชือกของ AFC Champions League Elite จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในทรงที่ค่อนข้างดีนะครับทั้งในลีกแล้วก็ ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายของ ACL Elite ส่วนทางฝั่งของอัลอิติฮัดเนี่ย พวกเขามีแต่เฉพาะเกมลีกนะครับให้ได้ทุ่มสมาธิ และแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีเสมอบ้างมีแพ้บ้างนะครับแต่ว่าเกมล่าสุดก็ชนะได้ชนะอัลเอติฟัก3-2 การพบกันในช่วงที่ผ่านๆมาของคู่นี้นะครับก็ค่อนข้างคู่ขี้สูสี ในภาพรวมเนี่ยเป็นอัลนาเซอร์ที่ชนะได้มากกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในช่วงหลังๆก็เป็นอัลอิติฮัดที่ ชนะได้ซะมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็น ช่วงก่อนหน้านี้หรือว่าเกมล่าสุดนะครับที่เจอกันช่วง 7 ธันวาคมที่ผ่านมาอัลอิติฮัดเปิดบ้านเฉือนนาเซอร์2-1 ความพร้อมในวันนี้ต่างฝ่ายต่างขาด2รายแต่ถือว่าอัลนาเซอร์ขาดสำคัญกว่านะครับเพราะว่าติดโทษแบนอยู่2คนซาเลมอัลนาดีกับจอห์นดูรันนะครับดาวยิงที่คว้ามาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวมหาศาลเลยทีเดียวส่วนอัลอิติฮัดเนี่ยไม่มีแค่2คนคือเปแร็กไบรโควิชกับสเตเฟนเบิร์กไว ตัวทีมชาติฮอลแลนด์ การจัด line up ของอัลนาเซอร์ของกุนซือสเตฟานโนปิโอลีคงจะใช้ระบบเดิมนะครับ 4-4-2 แต่ว่ากองหน้าที่จะยืนคู่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยน่าจะปรับเป็นซาดิโอมาเน่เมื่อจอห์นดูรันติดโทษแบนนะครับในขณะที่คาวาซากิไม่ใช่ครับ ในขณะที่อัลอิติฮัดนะครับใช้ระบบ 4-2-3-1 คู่กลางเป็นเอ็นโกโลกองเต้กับฟาบินโย ส่วนแนวรุกนะครับก็จะมีฮุซัมเออูอาร์ มีมุซาดิยาบีมีอูไนเอนันเดส คอยสนับสนุนหน้าเป้าอย่างคาริมเบนเซม่านั่นเอง แฮนดิแคปเป็นทีมของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับอัลนาเซอร์ เป็นต่ออยู่ที่ 0.25 ก็ทำให้คู่นี้โค้ชซันนะครับมองว่าลุยได้เลย อีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นการลุยทางฝั่งอัลอิติฮัดนะครับสวนรองน่าจะเข้าท่าเข้าทีกว่า เพราะว่าอัลนาเซอร์นะครับอย่างที่เราเห็นกันมาแล้วว่า พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่สามารถแพ้ได้นะครับแล้วก็บางทีเนี่ยแพ้อย่างไม่น่าเชื่อด้วยถือว่าแนวรับนะครับกองหลังของอัลนาเซอร์ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยปึกเท่าที่ควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะครับเกมรุกไม่มีจอห์นดูรันด้วยก็จะเป็นซาดิโอมาเน่ที่ขึ้นมาคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งคู่นี้ก็ต้องยอมรับว่าโรยราไปเยอะพอสมควรนะครับ เพราะนั้นเป็นโอกาสของอัลอิติฮัดที่อย่างน้อยๆมองว่าดึงเสมอได้ แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะบุกชนะได้ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยมองว่า อัลอิตติฮัดถึงชนะ ได้เลยเพราะว่ามาตรฐานการเล่นในลีกของพวกเขา ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับส่วนตัวให้ที่อัลอิตติฮัดบุกชนะนะครับ สัก2-1 สกอร์สูงอีกคู่หนึ่งครับ ถัดมาเป็นฟุตบอลเดนมาร์กเดนิชครับรอบรองชนะเลิศนัดที่2ระหว่างซิลเคบอกกับบรอนบี้ ลงเล่นในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับคู่นี้เกมแรกเสมอกันมาอย่างสนุกเลย3-3 ส่วนสถานการณ์ในลีกนะครับซิลเคบอกเนี่ยเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม หนีตกชั้นนะครับในขณะที่บรอนบี้เป็นอันดับ3ของทีมโซนลุ้นแชมป์ ก็ยังถือว่า แต้มเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ ได้ลุ้นแชมป์อยู่สำหรับบรอนบี้ในลีกนะครับ ผลงาน5นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับซิลเคบอกเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าแพ้1เสมอ2เกมล่าสุดในลีกเสมอ เวเจล1-1 ฝั่งบรอนบี้เองก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า5นัดหลังเนี่ยชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเอง เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ต่อโคเปนเฮเกนเลย0-3ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเก็บตัวหลักๆไว้ลงเล่นเกมนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ สำหรับผลการพบกันในช่วงที่ผ่านมาของคู่นี้เนี่ยบรอนบี้เนี่ยถือไพ่เหนือกว่าก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับในภาพรวมการเจอกันเนี่ยประมาณ30กว่าครั้งได้บรอนบี้เป็นฝ่ายชนะ21ครั้งส่วนในช่วงหลังๆเนี่ยติดเสมอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เสมอกันมา3นัดซ้อนและโดยเฉพาะเกมล่าสุด เลกแรกของ รอบนี้ในฟุตบอลถ้วยเดนมาร์กเนี่ยนะครับเสมอกัน3-3 รายชื่อตัวผู้เล่นบาดเจ็บในคืนนี้นะครับซิลเคบอกก็ถือว่ามีเยอะพอสมควรอเล็กซานเดอร์มาเซนเฟรดิกคาลเซนปอนตุสโรดินโซฟุสแบเกอร์แล้วก็ยูเนสบาคิส ส่วนฝั่งบรอนบี้เนี่ยขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับนิโคไลวาลิส ดังนั้นการจัดทีมนะครับซิลเคบอกเนี่ยคงไม่อาจสลับสับเปลี่ยนอะไรได้สักเท่าไหร่ ในระบบ 4-3-2-1 กองหน้าตัวเป้าเป็นทอนนี่อาดัมเซน ฝั่งบอนบี้อาจจะมีการหมุนเวียนบางตัวนะครับจากเกมล่าสุดที่ แพ้โคเปนเฮเกนคาบ้านเลย0-3 แต่ว่าในระบบเดิมคือ 3-4-2-1 นะครับกองหน้าตัวเป้าเป็นมิเลต้ารายโยวิชส่วนตัวรุกเนี่ยมีทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนะครับยูโตะซูซูกิ แฮนดิแคปเป็นบรอนบี้นะครับที่ต่ออยู่ไม่ได้มากได้มาย 0.25 ก็มองว่าน่าจะอยู่ฝั่งบรอนบี้นี่แหละครับเพราะว่าแม้เกมแรกจะเสมอกันมานะครับแล้วก็เกมนี้บรอนบี้ต้องไปเป็นทีมเยือนแต่ว่ามาตรฐานของ2ทีมนี้ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับซิลเคบอกเนี่ยเป็นทีมในโซนหนีตกชั้น ส่วนบรอนบี้เป็นอันดับ 3 ของโซนบนนะครับโซนลุ้นแชมป์เพราะนั้นบรอนบี้ค่อนข้างดีกว่าแม้ว่าฟอร์มในช่วงหลังๆเนี่ยจะไม่สู้ดีก็ตามแต่ว่าถือว่าเกมเยือนนะครับของพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะโอเคทีเดียว3นัดหลังในการไปเป็นทีมเยือนเนี่ยบรอนบี้ชนะซะ2นะครับชนะมิดทิลแลนด์ชนะโคเปนเฮเกนเพราะนั้นการจะบุกชนะซิลเคบอกในเกมนี้เชื่อว่าทำได้ให้บรอนบี้บุกชนะ2-1นะครับสกอร์สูง มาปิดท้ายที่ฟุตบอลช่วงเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาบ้านเรานะครับ โกปาลิเบอร์ตาดอเรสฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอเมริกาใต้คู่ตี 5บาเอียพบกับนาซิอองนาวเป็นเกมระหว่างบราซิลกับ อุรุกวัยนะครับบาเอียเนี่ยเป็นอันดับ 6 ของตารางเซเรียอาของบราซิลส่วนอุรุกวัยเป็นรองจ่าฝูงนะครับของลีกอุรุกวัยโดยที่ตามหลังลิเวอร์พูลมอนเตวิเดโอนะครับอยู่1คะแนนเท่านั้น ส่วนในรายการนี้นะครับทั้งคู่อยู่ในกลุ่ม F บาเอียณตอนนี้เป็นจ่าฝูงของกลุ่มหลังจากที่ผ่าน3นัดมี7แต้ม ส่วนนาซิองนาวของอุรุกวัยนะครับเป็นบ๊วยเลยนะครับหลังจากที่ผ่าน3นัดยังชนะใครไม่เป็น แต่ว่าผลงาน5นัดหลังสุดถือว่าทั้งคู่อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับบาเอียเนี่ยชนะมา5นัดติดต่อกันแล้วก็น่าสนใจทีเดียวว่าพวกเขาชนะด้วยสกอร์ 1-0 ทั้งหมดเลยนะครับในขณะที่นาซิองนาวชนะ4จาก5นัดหลังแล้วก็ไม่แพ้ใครมาระยะหนึ่งแล้วเกมล่าสุดชนะเซโร่4-0เลย Head to Head ของคู่นี้ที่เจอกันมานะครับเคยเจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นคือบาเอียบุกชนะนาซิองนาวเมื่อ10เมษายนที่ผ่านมา1-0ความพร้อมในวันนี้เป็นบาเอียที่ขาดอยู่ฝ่ายเดียวนะครับแต่ว่าก็นิดๆหน่อยๆโรนัลโดซานติอาโกอาริอัสแล้วก็คานูส่วนนาซิองนาวอยู่ในจุดที่ full team line up ของสองฝั่งก็คงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรจากนัดล่าสุดบาเอียใช้ 4-3-3 นะครับ แนวรุกจะมีพวกคอลลี่ซูซ่าหน้าเป้าอย่างลูชาโนโรดิเกสแล้วก็ริมเส้นอีกรายอย่างเอริกปูกา ฝั่งนาซิองนาวใช้เป็น 4-4-2 นะครับหน้าคู่เป็นเอดูอาโดวากัสกับกอนซาโลเปตี แฮนดิแคปเปิดมาที่บาเอียเป็นต่อ 1.0 นะครับก็น่าจะเป็นอีกคู่ที่ลุยได้เลยนะครับเพราะว่าบาเอียเล่นในบ้านตัวเองก็ ค่อนข้างแข็งอยู่แล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มช่วงหลังเนี่ยของพวกเขาก็ชนะติดต่อกันมา5นัดรวดในทุกรายการและถ้าเป็นในรายการนี้เนี่ยบาเอียก็เป็นจ่าฝูงของกลุ่ม F อยู่นะครับในขณะเดียวกันนาซองนาวเป็นบ๊วยเลยผ่าน3นัดชนะ ใครไม่เป็นเสมอ1แพ้2ในถ้วยนี้นะครับเพราะนั้นมองว่าบาเอียชนะค่อนข้างชัวร์อยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะยิงได้สักกี่ประตูแต่ว่าส่วนตัวก็ให้บาเอียชนะ2-0นะครับซึ่งแม้จะเป็นสกอร์ต่ำก็ตามแต่ว่าลุยได้เลยสำหรับฝั่งบาเอียครับ คู่สุดท้ายของการวิเคราะห์วิจารณ์ในวันนี้เป็นตอน 7 โมงครับโคปาลิเบอร์ตาดอเรส ของกลุ่ม A คู่ระหว่างยูนิเวอร์ซิดัดเดอชิลีทีมจากชิลีกับเอสตูเดนเตสทีมจากอาร์เจนตินาโดยสถานการณ์ของ2ฝั่งในลีกตัวเองนะครับยูนิเวอร์ซิดัดเป็นอันดับ 7 ของตารางลีกสูงสุดชิลี ส่วนฝั่งเอสตูเดนเตสนะครับเป็นอันดับ 8 ของตาราง ลีกสูงสุดอาร์เจนตินาส่วน 3 นัดที่ผ่านมาของโคปาลิเบอร์ตาดอเรสคู่นี้ก็ใกล้เคียงกันเพราะว่ายูนิเวอร์ซิดัดเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม A มี 7 แต้มส่วนเอสตูเดนเตสยืนรองจ่าฝูงนะครับมี 6 คะแนนด้วยกัน แต่ว่าข้อแตกต่างก็คือผลงานในช่วงหลังนะครับเพราะว่า 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมายูนิเวอร์ซิดัดเดอชิลีชนะได้ถึง 4 เกมด้วยกันล่าสุดเฉือนชนะคาโตลิก้า 1-0 ส่วนทางฝั่งของเอสตูเดนเตสถือว่าช่วงหลังผลงานไม่ดีมีชนะแค่เกมเดียวแล้วก็แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาก็แพ้อาร์เจนติโนสจูเนียร์ 0-4 เลยทีเดียว ในผลการพบกันนะครับที่ผ่านมาของคู่นี้เจอกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็คือเมื่อต้นเดือน เมษายนที่ผ่านมา เป็นยูนิเวอร์ซิดัดเดอชิลีบุกชนะเอสตูเดนเตสได้ถึงที่เลยนะครับ2-1 ในเรื่องตัวเจ็บถือว่ามีอย่างละนิดละหน่อยนะครับ เจ้าถิ่นไม่มีชาวอารันกิสส่วนทีมเยือนขาดอเล็กซิสคาสโตรกับซานติอาโกอัสกาซิบาเพราะฉะนั้นการจัดทีม line up ของทั้งคู่น่าจะเป็นเดิมๆด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับยูนิเวอร์ซิดัดใช้ 3-4-2-1 หน้าเป้าเป็นอิสราเอล โปเบรเต้ ฝั่งเอสตูเดนเตสก็ 4-2-3-1 เช่นเดียวกัน แนวรุกตัวความหวังสูงสุดเป็นกีโดการิโย แฮนดิแคปเป็นเจ้าบ้านยูนิเวอร์ซิดัดเดชิลีต่ออยู่ที่ 0.25 ซึ่งก็มองว่าน่าที่จะตามน้ำไปนะครับเพราะว่าอย่างแย่ๆยูนิเวอร์ซิดัดก็คงไม่ถึงกับแพ้คาบ้านโดยเฉพาะว่ายูนิเวอร์ซิดัด ก็บุกชนะเอสตูเดนเตสมาได้ แล้วด้วยนะครับถึงอาร์เจนตินาเลย2-1 เพราะฉะนั้นเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านแล้วก็โดยเฉพาะว่า ผลงานฟอร์มการเล่นช่วงหลังๆยูนิเวอร์ซิดัดเดอชิลีก็อยู่ในจุดที่ค่อนข้างดี ผิดกับเอสตูเดนเตสที่แกว่งไปซะเยอะนะครับ5นัดหลังก็ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเกมนี้มองว่าเจ้าถิ่นนะครับน่าจะเบียดชนะได้อยู่ที่สัก2-1 สกอร์สูงอีกคู่หนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วนะครับในฟุตบอลวันพุธที่ 7 พฤษภาคมขออนุญาตย้ำอีกครั้งว่าฝากกลุ่ม VIP ของเราไว้ด้วยนะครับด้านในมีคู่ทีเด็ด VIP จัดจำแจมคัดมาแล้วนะครับให้สมาชิกทุกวันพร้อมมีการนำเล่นบอลสดพาสมาชิกบวกได้ตลอดนะครับมีการพูดคุยในนั้นคอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นอย่าพลาดเลยนะครับ วันนี้สรุปสกอร์แต่ละคู่กันนะครับว่าให้ไว้อย่างไรแบบไหนเปเชกับอาร์เซนอลให้เปเชชนะ3-2 สกอร์สูงอัลราเอ็ดกับอัลฮิลานให้อัลฮิลานบุกชนะ 4-1 สกอร์สูงอัลอาลีกับอัลทาวอนให้เจ้าบ้าน 3-0 สกอร์สูงอัลนัสเซอร์กับอัลอิติฮัดให้ทีมเยือนชนะ 2-1 สกอร์สูงซูเคบอกกับบรอนบี้ก็ให้ทีมเยือนชนะ 2-1 สกอร์สูงบาเอียกับนาซิองนาวให้ 2-0 ของเจ้าถิ่นสกอร์ต่ำแล้วก็ยูนิเวอร์ซิดัดเดชิลีกับเอสตูเดนเตสให้เจ้าถิ่นชนะ 2-1 สกอร์สูงดังนั้นตัวคัดตัวลุยได้เลยนะครับจิ้มไปที่บรรดาบอลซาอุทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็นอัลฮิลานอันอาลีอัลอิติฮัดมาจนถึงบอลเช้าอย่างบาเอียของบราซิลนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วยจะสวยมากๆนะครับวันนี้โค้ชซันคัดตัวแพงขอลาไปก่อนพรุ่งนี้มาพบกันใหม่เหมือนเช่นเคยลุยกันไปนะครับพี่ๆสวัสดีครับ